วิธีทำความสะอาด Air 4 Sensor ใช้แค่ไขควงแค่ตัวเดียวก็สามารถทำงานได้นะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ ดับเครื่องรถแล้วก็มาทำได้เลยนะครับปลั๊กนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนี่ครับ หมุนน็อตนะครับ มันจะเป็นน็อตยึด2ตัวนะครับ รถทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีนะครับ รถเก๋งรถกระบะรถดีเซลจะมี ตัว Air 4 หมดนะครับ เราไปทำความสะอาดเองได้นะครับสำคัญนะครับ เพื่อให้มันวัดค่าได้ถูกต้องนะครับ ปลั๊กนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดนะครับ เพราะรถเก่าๆเลขไมล์เยอะๆครับ ไปปลดปลั๊กเนี่ยมันแตกนะครับ เราก็ทำความสะอาดนี่ครับ clean เข้าไปในช่องนี้นะครับ ใช้น้ำยา contact cleaner เท่านั้นครับ ฉีดเข้าไปทั่วครับ เราฉีดเสร็จแล้วครับ ก็เอาใส่ได้เลยครับ น้ำยา contact cleaner มันจะแห้งเองนะครับ ฉีดแล้วก็น็อตยึด2ตัวครับ นี่ครับน็อตยึด2ตัววิธีนี้ครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับปลั๊กไม่ต้องปลดนะครับ ปลั๊กไม่ต้องปลดก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย วิธีทำความสะอาด MAP Sensor หรือชื่อเต็มครับ Manifold Absolute Pressure Sensor ใช้แค่ประแจเบอร์ 10 แค่ตัวเดียวก็สามารถทำได้นะครับรถนะครับดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็มาหมุนน็อตออกได้เลยนะครับ ปลั๊กนะครับไม่จำเป็นต้องปลดนะครับ แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็มาหมุนออกได้เลยครับ จะเป็นน็อตยึดนะครับเบอร์ 10 แค่2ตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับจะต้องดับเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับถึงทำได้นะครับ เป็นน็อตยึดเบอร์ 10 2ตัวปลั๊กนะครับไม่ต้องปลดนะครับเพราะรถเก่าๆใช้ไปนานๆนะครับจะเจอปัญหาที่ว่าปลั๊กเนี่ยครับชอบหักชอบแตกชอบชำรุดครับ เราก็ดึงขึ้นได้เลยครับ นี่ครับดึงขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้เราก็ใช้น้ำยา contact cleaner หรือน้ำยาทางล้างหน้าสัมผัสทางไฟฟ้านะครับฉีดเข้าไปได้เลยครับ ฉีดไปเลยก็เอาใส่ได้เลยนะครับ ก็ใส่ได้เลยครับ น้ำยานะครับมันจะฉีดไปแล้วมันจะแห้งเองนะครับงั้นเราไม่ต้องรอนะครับ ฉีดไปแล้วก็หมุนกลับใส่ได้เลยครับสำคัญนะครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่วัดแรงดันในท่อร่วมไอดีนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย อันดับแรกเลยนะครับรถนะครับจะต้องดับเครื่องยนต์นะครับ รถต้องดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10นะครับหมุนน็อตนะครับ จะเป็นน็อตยึด2ตัวนะครับ มันจะเป็นน็อตเบอร์10ยึด2ตัวนะครับ ปลั๊กนะครับ ไม่ต้องปลดก็ได้นะครับปลั๊ก เพราะรถเก่าๆใช้ไปนานๆนี่ครับปลั๊กนะครับ มันก็เกิดการชำรุดเดี๋ยวเวลาเรากด มันอาจจะเกินการหักการแตกได้นะครับนี่ครับ ปลดปลั๊กออกแล้วนี่ครับ ก็ใช้น้ำยา contact cleaner นะครับ น้ำยาล้างหน้าสัมผัสทางไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ก็ฉีดเข้าไปในรูนะครับ ฉีดเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ ฉีดเข้าไปเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้พวกเศษฝุ่นพวกมดพวกแมลงนะครับ เข้ามา อุดรูแล้วมันจะวัดค่าไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวที่วัดความกดอากาศหรือวัดความดันบรรยากาศนะครับ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ ก็ใช้น็อตนี่ครับ หมุนกลับและติดตั้งกลับเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับ ผมก็หมุนน็อตกลับนะครับ เอาลองไปทำดูครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ที่เวลาเราเปลี่ยนสถานที่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะวัดค่าแตกต่างนะครับ นี่ครับ ผมยึดน็อต2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ประแจนะครับ หมุนล็อกกลับได้เลยครับ นี่ครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย